สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นโยคะแก้ปวดหลังนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ในผู้ที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ก็สามารถฝึกได้นะคะ เป็นท่าง่ายๆ เพียงแต่วันนี้เราก็จะเลือกท่าสำหรับที่คนที่ตั้งครรภ์นะคะ สามารถฝึกได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ เพราะว่าพอตอนที่ท้องเราโตขึ้นนะคะ ก็เราจะใช้กล้ามเนื้อหลังค่อนข้างเยอะนะคะ ในการแบกน้ำหนักด้านหน้านะคะ เพื่อให้ร่างกายมันสมดุลนะคะ หน้าหลัง ก็จะเป็นท่าที่แบบเหมือนกับไว้ผ่อนคลายนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ ค่ะอุปกรณ์นะคะ ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเป็นบล็อกโยคะก็ได้นะคะ หรือหมอนก็ได้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากท่าแมวนะคะ ตั้งเข่าขึ้นค่ะ คุกเข่านะคะ อยู่ในท่าแมว ข้อมือจะอยู่แนวเดียวกับหัวไหล่นะคะ เข่าก็จะอยู่แนวเดียวกับสะโพกค่ะ กางนิ้วออกค่ะ กระจายน้ำหนักเต็มฝ่ามือ อ่ะเราจะหมุนสะโพกนะคะ เหมือนเอาสะโพกนะคะ วาดวงกลมนะคะ วาดไปด้าน ด้านใดด้านหนึ่งก่อน เอาที่เราถนัดก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆไป ผลักมาด้านหน้านะคะ ไปทางขวา ผลักไปด้านหลัง ผลักไปด้านซ้ายนะคะ ค่ะ แล้ว reverse หมุนกลับค่ะ ผลักมาด้านซ้าย ผลักไปด้านหลัง ขวา แล้วก็หน้า ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าแมวปกตินะคะ เช็คน้ำหนัก เอ่อ เช็คตำแหน่งนะคะ สะโพกอยู่จะอยู่เหนือหัวเข่าพอดีนะคะ หัวไหล่จะอยู่แนวเดียวกับข้อมือ กางนิ้วออกกระจายน้ำหนักเต็มฝ่ามือ หายใจเข้าแอนหลังลงค่ะ แหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลง แหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลง แหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลง แหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าค่ะแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก หายใจเข้าค่ะแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก ค่ะเสร็จแล้วสอดแขนขวาค่ะลอดใต้แขนซ้ายค่ะเอาหัวไหล่ขวาวางใกล้ๆข้อมือซ้ายค่ะ พยายามไม่เทน้ำหนักลงไปหัวไหล่นะคะจะหนักมากนะคะเราก็ต้องใช้สะโพกนิดนึงนะคะดึงกลับขึ้นไปนิดนึงนะคะแล้วก็ยืดหลัง เหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนหายใจเข้า หายใจออกเอามือซ้ายอ้อมมาด้านหลังค่ะจับหน้าขาขวา แล้วเปิดไหล่ขวาขึ้นเอาเท่าที่ไหว หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะเอามือซ้ายช่วยดัน กลับขึ้นมาช้าๆต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะสอดแขนซ้ายค่ะลอดใต้แขนขวาเอาหัวไหล่ซ้ายวางใกล้ๆข้อมือขวา เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะหายใจเข้า หายใจออกมือขวาอ้อมมาด้านหลังจับหน้าขาซ้าย แล้วบิดไหล่ขวาขึ้น สติอยู่ที่ลมหายใจ ขาขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะเอามือขวาดันค่ะค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโลลังนะคะเราจะก้าวเท้าขวานะคะมาด้านหน้า วางด้านนอกฝ่ามือขวานะคะเท้าอยู่แนวเดียวกับฝ่ามือได้ก็ดีนะคะเสร็จแล้วใครมีบล็อกใช้บล็อกช่วยได้ใครที่ยืดเหยียดจนสม่ำเสมอนะคะเป็นประจำก็อาจจะไม่ต้องใช้บล็อกนะคะแต่เก๋จะทำ option สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะคะ วางมือที่พื้นบล็อกเราปรับขนาดตามที่เรา ถนัดได้เลยนะคะตั้งสูงเตี้ยหรือจะเอาสูงสุดอย่างนี้ ก็ได้นะคะเอาที่เราถนัดหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ ยืดอกค่ะ หายใจเข้าออกค้างไว้ค่อยๆยืดนะคะพยายามให้เรารู้สึกยืดบริเวณหน้าขาสะโพกด้านหน้าตรงนี้นะคะสะโพกด้านหน้าตรงนี้ เพราะว่ามันจะค่อนข้างตึงนะคะเป็นตัวที่เป็นส่วนที่ช่วยรับน้ำหนักท้องเราค่อนข้างเยอะมาก ยืดอกค้างไว้หายใจ ค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะค่อยๆยืดขาขวาค่ะเข่าตึงค่ะดันสะโพกไปด้านหลัง เอาแค่นี้ได้ยืดหลังยาวๆ หายใจเข้าค่ะดันเข่าไปด้านหน้าค่ะยืดอกเงยหน้าขึ้นเหมือนเดิมอีกรอบนึงนะคะ แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้สักครู่หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะค่อยๆยืดขาขวาเข่าตึง ยืดหลังยาวๆนะคะไม่โค้งหลังแบบนี้นะคะพยายามยืดหลังถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็ตั้งบล็อกขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ยืดหลัง สติอยู่ที่ลมหายใจ ค่ะลดลงค่ะทีนี้เอามือวางพื้นวางบนบล็อกหรือวางพื้นดึงขาขวากลับไปค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าให้เท้าอยู่แนวเดียวกับฝ่ามือซ้ายเท้าจะอยู่ด้านนอกฝ่ามือ ค่ะเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะโลลังอีกข้างหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกค่ะดันเข่าไปด้านหน้าค่ะ ทิ้งสะโพกลงให้หน้าขาขวาใกล้พื้น แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้ยืดหลังยืดอกขึ้น หายใจให้ยาวและสบาย หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายเข่าตึงค่ะ ตั้งบล็อกใน ระดับที่เราถนัดนะคะ เรายืดหลังยาวๆพยายามอย่าโค้งหลังแบบนี้นะคะเพราะเราต้องการยืดคลายหลังก็ยืดออกมายาวๆ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะดันเข่ามาด้านหน้าค่ะ เรายืดอกเงยหน้าขึ้น และหายใจเข้าออกปกติ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยืดขาซ้ายเข่าตึงค่ะ ยืดลำตัวมายาวๆ ขนานพื้นได้ขนานพื้น อย่าโค้งนะคะ ยืดออกมา ค่ะ ลดลงค่ะ ดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังค่ะ ต่อไปพักในท่าเด็กค่ะ เราจะกางเข่าออกนะคะ เข่ากว้างประมาณที่เรารู้สึกว่า เอ่อ หน้าท้องเราไม่กดทับหน้าขานะคะ ใครมีบล็อกก็ใช้บล็อก ใครมีหมอนใช้หมอนได้ ใครไม่มีอะไรแล้วลงได้ก็ลงไปเลยนะคะ ไม่เป็นไร ค่ะ เอาบล็อกวางที่หน้าผากค่ะ เหยียดแขนออกมาค่ะ หลังผ่อนคลายนะคะ สติอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าขึ้นช้าๆค่ะ ค่อยๆเอามือดันพื้นยกตัวขึ้นมาค่ะ ต่อไปเหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ สะบัดผ่อนคลายขานิดนึงนะคะ ตีเบาๆ ค่ะ เอาเท้าขวาค่ะ วางที่ต้นขาซ้ายด้านในค่ะ เสร็จแล้วเราจะเฉียงขยับขาซ้ายเฉียงออกด้านนอกนิดนึงนะคะ อ่ะ เหมือนเว้นช่องว่างตรงด้านหน้าให้มันมีสเปซนิดนึงเวลาเราก้ม ค่ะ วางมือที่พื้นด้านหน้า หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆไต่มือค่ะ ยืดหลังมายาวๆ ลงเท่าที่ไหวนะคะ ใครที่ท้องเริ่มใหญ่มากนะคะ ก็ขอแค่ยืดหลังแบบนี้นะคะ เราไม่เกร็งสะโพก สะโพกวางลงไปที่พื้น หายใจเข้าออกปกติ ใครยังไหวก็ค่อยๆขยับมือออกไปด้านหน้า ยืดจากหลังล่างออกมาพยายามให้ลมหายใจยาวแล้วผ่อนคลาย ค่ะขึ้นค่ะเดินมือกลับเข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชานุสีศาสนะแบบบิดลำตัวนะคะ เราจะเอามือซ้ายนะคะจับเท้าด้านในทีนี้หลายๆคนก็จะเริ่มติดข้างลำตัวใช่ไหมคะก็จะเริ่มไม่ถึงเอาบล็อกนะคะ วางไว้ที่ วางไว้ด้านในขาแล้วเอาศอกค้ำเข่าแค่นี้ได้ใครไม่มีบล็อกก็วางบนขาตัวเองได้นะคะ เหยียดแขนขวาขึ้นมาด้านบนค่ะยืดข้างลำตัวด้านขวาขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆเอามือขวาอ้อมมาค่ะแตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะเอาแค่ยืดด้านข้างลำตัวแล้วพยายามเปิดลำตัวด้านขวาขึ้น แล้วเอามือแตะไหล่ซ้ายด้านหลังคนที่ไม่ถึง ยืดอกไว้ หายใจเข้าออกปกติ ใครยังไหวก็ค่อยๆเอา จับปลายเท้าได้นะคะ อยู่ที่ลมหายใจ ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะ ต่อไปค่ะเหยียดขาขวาออกไปด้านหน้าค่ะสลับข้างค่ะ เอาเท้าซ้ายค่ะวางต้นขาขวาด้านใน เสร็จแล้วขยับเท้าขวานะคะเฉียงออกเล็กน้อย น้ำหนักอยู่ที่สะโพกสองข้างเท่าๆกัน วางมือที่พื้นด้านหน้า หายใจเข้าค่ะยืดจากหลังล่างขึ้นมา หายใจออกค่อยๆไต่มือค่ะ ก้มลงมาเอาเท่าที่ไหว ใครติดท้องก็แค่ยืดหลังได้นะคะ ใครลงได้เยอะก็ค่อยๆไต่ก้มลงไปเลย เราหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ให้ลมหายใจยาวและผ่อนคลาย ค่ะขึ้นค่ะค่อยเดินมือกลับเข้ามาค่ะ ต่อไปชานุสีศาสนะแบบบิดลำตัวนะคะ ออปชั่นเอาบล็อกวางไว้ที่ด้านในขานะคะ ศอกขวาค้ำไว้ที่บล็อก ใครได้ก็จับปลายเท้าขวาแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้าค่ะยืดข้างลำตัวขึ้นมาค่ะข้างซ้ายนะคะเปิดขึ้น หายใจออกค่อยๆเอามือซ้ายอ้อมมาจับเท้าขวาใครถึงใครไม่ถึงแตะไว้ที่ไหล่ขวา ศอกขวาสามารถค้ำบนบล็อกนะคะ หรือว่าค้ำบนขาตัวเองก็ได้นะคะ แต่ขอเปิดข้างลำตัวด้านซ้ายแล้วยืดจากด้านข้างขึ้นมา หายใจเข้าออกค้างไว้ยืดอกด้วยนะคะ ไม่ใช่ยืดข้างแล้วห่อไหล่แบบนี้นะคะ หน้าอกต้องเปิดขึ้น สติอยู่ที่ลมหายใจ สังเกตว่าพอเราหายใจให้มันยาวและสบายนะคะ บริเวณที่ตึงๆมันจะค่อยๆคลาย พอมันคลายเราก็บิดขึ้นได้อีกถ้าไหว ค่ะ หายใจเข้าขึ้นกลับขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ นอนหงาย ลงช้าๆนะคะ ในคุณแม่ที่ท้องตั้งครรภ์ท้องใหญ่ๆค่อยๆลงนะคะ เราจะทำท่าครึ่งสะพานนะคะ แต่จะขอ ยกแค่พยายามยกจากสะโพกนะคะ อย่ายกจากข้างบนขึ้นมาก่อนนะคะ ยกจากข้างล่างขึ้นมาก่อน ให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะ ตรงก้นนะคะ ด้านหลังแล้วก็เกร็งนิดนึงนะคะ เก็บท้องก่อนจะขึ้นด้วย ขยับเท้าเข้ามาใกล้ๆสะโพก จับไม่ถึงไม่เป็นไร วางแขนไว้ข้างลำตัวได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นค่ะ ดันจากก้นขึ้นมานะคะ เอาเท่าที่ไหว แล้วก็เกร็งก้นนิดนึงนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อนะคะ ให้ช่วงหลังล่างแข็งแรงนะคะ ก้นแข็งแรง ค่ะ ลงเบาๆค่ะ ค่อยวางลง หายใจเข้าค่ะ ทำซ้ำนะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยยกสะโพกขึ้น ค่ะ ลดลง วางลงเบาๆ ค่ะ ขออีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยยกสะโพกขึ้นค่ะ เกร็งก้นนะคะ อย่าลืมเกร็งก้นนะคะ สติอยู่ที่ลมหายใจ ค่ะ ลดลงค่ะ ค่อยวางลงกลับมาเบาๆค่ะ ต่อไปค่ะ กอดเข่าค่ะ สองข้าง งอเข่าเข้ามาใกล้ๆอกนะคะ เข่าจะกางออกนะคะ เหมือนตอนเราทำท่าเด็ก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยกดเข่าลงมายืดหลังล่าง เอาเท่าที่ไหว แล้วกิ้งซ้ายขวาเบาๆค่ะ นวดหลังไปด้วยนะคะ กลิ้งเบาๆค่ะ ทีนี้บิดลำตัวนิดนึงนะคะ ใครมีบล็อกใช้บล็อกวางข้างๆอย่างนี้ได้นะคะ ใครมีหมอนใช้หมอนนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ เอา เท่าที่เราไหวนะคะ ก็จะเป็น แนวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตั้งเข่านะคะ แล้วก็บิดแค่นี้ได้ นะคะ ใครมีบล็อกก็ เอาวางไว้ด้านข้างเตรียมไว้เลยนะคะ กางแขนออกระดับไหล่หายใจเข้าหายใจออกกดเข่าลงซ้ายค่ะ หันหน้าไปขวา และหายใจเข้าออกค้างไว้ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกกดเข่าไปขวาค่ะ หันหน้าไปซ้าย หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ อีกรอบหนึ่งกดเข่าลงซ้ายค่ะ หันหน้ากลับขวา หายใจเข้าขึ้น หายใจออกค่ะ กดเข่าลงขวา หันหน้ากลับซ้าย ค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆตะแคงตัวไปด้านขวานะคะ เอามือซ้ายวางพื้นด้านหน้าค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้นนั่งช้าๆ ค่ะ กลับมานั่งในท่าสุขาสนะนะคะ ใครนั่งแล้วนั่งอย่างนี้แล้วเมื่อยนะคะ หาอุปกรณ์รองไว้ใต้สะโพกนะคะ หมอนหรือบล็อกก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัด ยืดหลังตรง หงายมือวางที่เข่า หลับตาเบาๆสักครู่หนึ่งนะคะ ผ่อนคลายร่างกาย ลมหายใจยาวสบาย แล้วค่อยลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นชุดท่าง่ายๆนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็คือพอท้องใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นธรรมดานะคะที่จะมีอาการปวดหลังตามมานะคะ ก็ฝึกให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเราคงนั่งทำงานยืน หรือทำนู่นทำนี่นะคะ กิจกรรมหลายอย่างนะคะ จน กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะค่อนข้าง รับน้ำหนักท้องเราเยอะขึ้นนะคะ ก็ฝึกให้สม่ำเสมอก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็เราก็จะได้นอนหลับอย่างสบายตัวด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ Yoga KaeKae Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ